ตั้งง่ายมาก
เราจะมา test กินแบบนี้
ทำไมตั้งง่ายอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตั้งเบอร์รหัสโทรศัพท์ง่ายมาก
แล้วเบสคุณความจำดีมากนะ
จำได้ละเมื่อกี้ลองล็อกดิ
นี่ไม่ได้กว่าสองสามรอบอ่ะ นี่ทุกวันนี้ยังจำเบอร์ของตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ฮะเป็นอะไร
โมเมนต์ฟิน ๆ มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคู่เพื่อนซี้เคมีดีอย่างสาวเบสคำสิงห์และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือหนุ่มบิ๊กธิติวุฒิค่ะ ที่ล่าสุดมาขายของคู่กันในไลฟ์อีกครั้งนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยมีช็อตเด็ดที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดแตกทั้งไลฟ์กันเลยทีเดียวค่ะ ระหว่างที่ทั้งคู่นะคะ ก็คุยขายของกันอยู่ตามปกติดีๆ หนุ่มบิ๊กก็ยื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้สาวเบสค่ะแบบไม่ได้คิดอะไรเนาะเหมือนเป็นเรื่องปกติ สาวเบสก็รับโทรศัพท์ไปตามปกตินะคะ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆตาโตเนี่ยคือสาวเบสดันพูดขึ้นมาว่าตั้งรหัสโทรศัพท์ง่ายมากทำไมตั้งง่ายอย่างนี้จำได้แล้วเมื่อกี้ลองล็อกดิ เพียงเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์ในไลฟ์เนี่ยระเบิดเป็นไฟทันทีค่ะ เพราะไม่ใช่ทุกคนนะคะจะรู้รหัสหน้าจอใครนะคะ ระดับความไว้ใจเนี่ยเรียกว่ามากกว่าเพื่อนซี้ธรรมดาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ยังไม่ทันให้แฟนๆหายตกใจก็มีช็อตฟินตามมาติดๆค่ะ คือหนึ่งในช่วงในไลฟ์นะคะ หนุ่มบิ๊กก็กำลังกินลูกชิ้นอยู่ สาวเบสก็ขอลองชิมลูกชิ้นค่ะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ใช้ตะเกียบที่คีบกินเนี่ย คีบลูกชิ้นยื่นไปป้อนสาวเบสแบบไม่ได้ตั้งใจจะโชว์นะคะ แต่เป็นธรรมชาติสุดๆเลยอะทางด้านสาวเบสก็กินแบบไม่เกรงไม่เขินเหมือนทำกันเป็นเรื่องปกติอีกเหมือนกันค่ะ ทางด้านแฟนๆนะคะ ก็กรี๊ดลั่นไลฟ์แล้วค่ะ คอมเมนต์ไหลเป็นสายว่า รหัสเฟซก็รู้รหัสหน้าจอก็รู้แม่กับพี่เฟิร์นบอกสบายละ ต่อมาค่ะ ออกอาการคักเนอร์แล้วก็มีคอมเมนต์อีกค่ะ คนเดียวแหละที่เขายอม หลายคนก็เข้ามาสังเกตค่ะ คอมเมนต์ว่าฉันเห็นเขากินตะเกียบเดียวกัน บิ๊กเคยกล่าวไว้ว่าไม่รักไม่กินร่วมนะคะ มีทั้งคอมเมนต์ค่ะเพื่อนกันทำไมต้องถามฉากเลิฟซีนได้ไหม และมีคอมเมนต์อีกค่ะ เขาทำเหมือนเป็นแฟนกันจริง ๆ และมีคอมเมนต์เสริมอีกค่ะว่าอ้ายน่ารักไม่ใช่เพื่อนละ คือแฟนเลยแหละ เราก็จะ support บีบีต่อไปไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม รักเด็กดีสองคนนี้ เพราะมีคอมเมนต์ต่ออีกค่ะว่ารหัสหน้าจอรหัสเฟซพร้อมอีโมจิหัวเราะค่ะ และมีคอมเมนต์ว่านอกจากนุกปายก็บิ๊กเบสนี่แหละ โมเมนต์ของทั้งสองคนนี้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยค่ะ
ตั้งง่ายมาก
เราจะมา test กินแบบนี้
ทำไมตั้งง่ายอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตั้งเบอร์รหัสโทรศัพท์ง่ายมาก
แล้วเบสคุณความจำดีมากนะ
จำได้ละเมื่อกี้ลองล็อกดิ
นี่ไม่ได้กว่าสองสามรอบอ่ะ นี่ทุกวันนี้ยังจำเบอร์ของตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ฮะเป็นอะไร
มาบัดนี้เดี๋ยวเพิ่ง
เป็นอะไร เดี๋ยว
สบายแล้ว สบายแล้ว
เป็นอะไร
จำเวลาดีกว่า
พรุ่งนี้แพ็คของกี่โมงแม่
อืม
เธอไปตอนไหนก็แพ็คตอนนั้นแหละ
โอ้ยแม่แพ็กก่อนก็ได้นะ
เออ
ไม่ต้องรอ
ไม่
แม่ไม่ต้องรอหรอก
แม่แพ็คก่อนอยู่แล้ว
ไม่เอาถ้าไม่รอเธอก็ไม่ไปเธอจะบิดหรือเปล่าเดี๋ยวเธอก็บิด
ตลกพามากเขาบอก
เธอก็บิด
ไม่ตอนนี้เขาก็
คือเรื่องนี้
ถาม
ค่อยยากอะไรพี่น้องเอ้ยละครกับบาเดเบิงอีเหลือง
อืม
อยากกินหมูอยากกินหมูอันนั้นน่ะที่ไหนที่คีบเมื่อกี้ขอกิน
มือหนึ่ง อันนี้คือบอกเลยว่า ละครไม่ดูนะตอนนี้
กินอ่ะ
ไปจะดราม่าฉันยังดูเลยน้องควง
อร่อย
ดูฉันเห็นอยู่
ทำไมไม่ดู
โอ้เอาเวลาที่ไหนไปดู
อยากรู้อะ ดูได้ไหม ดูได้ไหม
เขาขอให้เธอดูได้ไหม
ดูได้ไหม
ดูได้แต่ว่า
อยากเห็นกลุ่มนี้ต้องเห็นในโซเชียลค่ะ เห็นในฮักไม่ได้
ดูแบบฉาก love scene ได้ไหม
แต่ใน TikTok เห็นกลุ่มเนี้ย
ได้
ดูฉาก love scene ได้ไหม
ที่เห็นใน TikTok อย่างเดียว
ได้
โอเค
ดูได้ทำไมดูไม่ได้เนาะ
จะ230,000แล้วนะคะ ทุกคนอย่าดูเฉยๆนะคะ ช่วยกดตะกร้าด้วย
ไปไหมเนี่ย
อะไรกินเลย
ทุกคนต้องกดตะกร้านะ
แค่อยากชิมแต่ว่าก็อร่อยดี
ลูกชิ้นไหม
ค่ะ
ใช่ส่งภายในวันนี้
วันนี้ก่อนเที่ยงคืน ใช่
ลูกชิ้นพี่น้องเป็นลูกชิ้นที่แบบว่าเด้งดึงเด้งดึง
ทำไมเดี๋ยวนี้มัน